ที่ออกมาเฮ็ดนะคะ กิน7มื้อแล้วก็ไปชั่งน้ำหนักเบิ่งเนาะค่ะ ลงไป2โล
เยจูอาม่าอีสานเกาหลี ลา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 
สวัสดีค่ะ เยจูออม่าอีสานเกาหลีนะคะ ค่ะมื้อนี้นะคะออม่าก็จะมาเว้านะคะ ที่ออม่าได้เว้าไว้ในคลิปก่อนนะคะว่าออม่ากินคีโตนะคะ ค่ะออม่ากินทั้งเบิด7มื้อนะคะ7มื้อก็คือ1อาทิตย์นะคะ1อาทิตย์นะคะออม่าลดลงไป2โลค่ะ ค่ะออม่ากินคีโตก็คือว่าคีโตนะคะ บางคนอาจจะสับสนนะคะ อาจจะสับสนกับคีโตกับกินคลีนนะคะ บางคนจะคิดว่า กินคลีนกับคีโตเป็นเดียวกัน ที่จริงมันบ่แม่นนะคะ คนละอย่างต้องแยกออกต้องแยกออกแล้วค่ะ อันนี้ออกมาก็จะมาเว้าเรื่องนี้ล่ะค่ะ ค่ะการกินเดี๋ยวออกมาจะเว้าถึงการกินนั่นน่ะคลีนกันนะคะ กินคลีนนี่มันกินแป้งจากขนมปังพวกโฮลวีตกินพวกซุมนี้ได้เนาะค่ะ แล้วก็ แต่จะกินไขมันบ่ได้นะคะ แต่การกินคีโตที่ออกมากินเนี่ยค่ะ มันจะเป็นการกินไขมันไล่ไขมันก็คือว่าเราสามารถกินไขมันได้แต่ว่างดแป้งงดคาร์โบไฮเดรตเนาะค่ะ ก็คือว่า พวกแป้ง อ่ะก็คือว่าจะกินบ่ได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นพวกพืชที่เป็นหัวพวกมันแก้ว พวก ฟักทองจั่งซี้นะคะ จะกินบ่ได้เนาะค่ะ คีโตนี่คือจะกินบ่ได้เพราะว่ามันมีคาร์โบไฮเดรตแฝงเนาะค่ะ คาร์โบไฮเดรตแฝงมันมีแป้งแฝงมาในอันเนื้อมันน่ะเนาะค่ะ แต่ว่าการกินคลีนเนี่ย เขาจะกินมันแก้วกิน ฟักทองเนี่ยจะกินได้เนาะค่ะ แต่ว่าคีโตนี่จะกินบ่ได้ แล้วก็งดแป้ง งดน้ำตาล น้ำตาลนี่ก็คือจั่งออกมาก็จะกินเป็นน้ำตาลที่สารที่ให้ความหวานแทนน้ำตาลเนาะค่ะ แล้วก็จะเป็นพวก หญ้าหวานนั่นเนาะค่ะหญ้าหวานที่เขาเอามาเฮ็ดเป็นน้ำตาล สกัดออกมาเป็นน้ำตาลนั่นนะคะผงหญ้าหวานนั่นเนาะค่ะ แต่ว่าบางยี่ห้อนี่จะเลี่ยนเลี่ยนเลยค่ะ แต่ว่าออกมาก็จะมียี่ห้อใดที่ว่ามันเป็นสกัดออกมาเป็นเม็ด คือจั่งน้ำตาลสีขาวนะคะ เดี๋ยวออกมาจะเอามาให้เบิ่งนะคะแป๊บนึง ค่ะ นี่ค่ะออกมาไปเอามาให้เบิ่งแล้วนะคะ อันนี้นะคะสิเป็นผงให้ความหวานนะคะเฮ็ดมาจากหญ้าหวานนะคะ อันนี้จะเป็นของเกาหลีนะคะ แต่ว่ารสชาติดีจะ คือจั่งเขาคือว่าเขาสกัดมาแล้วเนาะค่ะ จะเป็นผงสีขาวๆแบบนี้นะคะ จะเป็นอันคือจั่งน้ำตาลนะคะ แต่ว่า มันจะหวานออกเลี่ยนๆเนาะค่ะ เดี๋ยวเอามาให้เบิ่งนี่ค่ะ เป็นคือน้ำตาล นี่ค่ะ แต่ว่ามันเลี่ยนไหมค่ะ ออมม่าก็เลยใส่ตัวนี้นะคะ ใส่ตัวนี้แทนผงชูรสนะคะ คิดมโนเอาเองนะคะ มโนว่ามันเป็นผงชูรสนะคะ เพราะว่ามันเลี่ยนเลี่ยนเลี่ยนมากเลยค่ะอันนี้ แล้วก็ออมม่าก็จะนี่ค่ะ แทนน้ำตาลนะคะ ก็คือ หญ้าหวานนะคะ หญ้าหวาน ผงหญ้าหวานเนาะค่ะ เขาเอาใบไม้อะค่ะ ใบหญ้าหวานนะคะ เอามาปั่นเลยเนาะค่ะ นี่จะเป็นผงสีเขียวเลยค่ะ นี่เห็นปะคะ อันนี้คือเอาใบมันมาปั่นเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลเนาะค่ะ ที่เอามากินนะคะ เวลาเราปรุงอาหารออกมาก็จะใส่ตัวนี้เป็นน้ำตาล แล้วก็ตัวนี้เป็นผงชูรสนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันเลี่ยนเลี่ยนเลี่ยนแห้งค่ะ แล้วก็บางที่ออมม่าก็จะใส่นี่ค่ะ อันนี้ออมม่าติดมาจากเมืองไทยนะคะ นี่ติดกระเป๋ามาจากเมืองไทยเนี่ยค่ะ เป็นน้ำตาล นี่ค่ะ แล้วก็ ส่วนน้ำปลานะคะ น้ำปลาออมม่าก็จะใส่ตัวนี้ค่ะ น้ำปลาตราเป๋าฮื้อนะคะ เพราะว่ามันมีน้ำตาลแค่นี่ค่ะ 1% ค่ะ นอกนั้นคือน้ำตาลหลายนะคะ ออมม่าก็จะบ่ใส่ อันนี้ก็คือเป็นแทนซอสนะคะ เพราะว่าอยู่เกาหลีบอกตรงๆเลยค่ะว่าหายากนะคะ พวกซอส พวกอิหยัง ซอสปรุงรสจั่งซี้ เฮาอ่านบ่ออกนำจั่งซี้ล่ะค่ะ แล้วก็ เกลือ ออมม่าจะใส่เกลือตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ เกลือหิมาลาอิหยังนี่ล่ะค่ะนี่ เกลือจากเทือกเขาหิมะ หิรันมาลาอิหยังนี่ล่ะจ้ะ เว้าถูกเว้าผิดนะคะ ขออภัยนะคะ ถ้าเว้าบ่ถูก อันนี้ก็ จะมีสองแบบเนาะค่ะ อันนี้จะเป็น เม็ดมันจะเป็นสีชมพูเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นเม็ดหยาบๆเนาะค่ะ เกลือตัวเนี้ยจะให้ แร่ธาตุ มันจะมีแร่ธาตุหลายนะคะ จะมีประโยชน์ ออมม่าก็จะใส่ตัวนี้ อันนี้จะเป็นแบบผงสีชมพูอ่อนๆคือกันค่ะ นี่ค่ะ สองแบบนี้ค่ะ ที่ออมม่าใส่ พวกซอสหอยพวกหยังก็คือบ่ใส่ ตัดออกไปเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ที่ออมม่าใส่ปรุงอาหารนะคะ แล้วบัดนี้อะ เวลาทำกับข้าว เฮ็ดอาหาร เฮ็ดกับข้าวนะคะ ออมม่าก็จะ เนื้อหมูจั่งซี้ เฮาจะกินได้เลยนะคะ หมูสามชั้น หมูติดมัน กินไปเลยค่ะ แต่ว่าอย่ากินแป้งนะคะ มันจะเป็น คีโตมันจะเป็นการกินไขมันเพื่อสิไปไล่ไขมัน ก็คือว่า ปกติแล้วนะคะ เฮากินข้าว เฮากินแป้ง ปกติเฮากินแป้งเข้าไปนะคะ แล้วบัดทีนี้ร่างกายเฮาก็ใช้พลังงานจากแป้งจากหยังตัวนั้นเนาะค่ะ แต่บัดนี้เฮาบ่ได้กิน พอเฮาบ่ได้กินแป้งนะคะ อิหยังก็ว่าอินซูลิน อินซูลินที่ว่า อันที่ว่ามันจะเปิดรับน้ำตาลนะคะ พอมันเปิดแล้วมันหาบ่ได้เนาะค่ะหาน้ำตาลไปใส่พลังงานบ่ได้มันก็จะไป คว้านเอาไขมันเก่าไขมันสะสมของเฮาเนาะค่ะออกมาใส่ดึงเอาไขมันนั่นน่ะค่ะออกมาใส่เพราะว่าเฮาบ่ได้กินพวกแป้งพวกน้ำตาลไปเนาะค่ะก็คือ เขาจะเอามาใส่พลังงานบ่ได้เพราะว่าเฮาบ่ได้กินเข้าไปเขาก็จะไปคว้านเอาไขมันเก่า นะคะไขมันสะสมดึงออกมาใส่นะคะแล้วน้ำหนักก็จะลดค่ะตอนเอามาเฮ็ดนะคะก็คือ ที่เอามาเฮ็ดนะคะกิน7มื้อแล้วก็ไปชั่งน้ำหนักเบิ่งเนาะค่ะลงไป2โล ก็คือว่าช่วงแรกนะคะ ที่เอามากินมื้อแรกก็ปกตินะคะพอมื้อสองนะคะท้องเสียค่ะ ถ่ายเบิดมื้อค่ะท้องเสียเบิดมื้อมันอาจจะเป็นน้ำเป็นอิหยังนะคะ ที่ออกไปนะคะ2โลเพราะว่ามันแค่อาทิตย์เดียวนึงเนาะค่ะ ถ่ายเบิดมื้อแล้วบัดทีนี้มันจะเป็นเอฟเฟกต์จากการกินคีโตนี่แหละค่ะ บางคนก็อาจจะเป็น หน้ามืดวินจั่งซี้แต่ออกมาบ่เป็นนะคะเพราะว่าหยังว่าติเคยกินแป้งกินอิหยังเนาะเหมือนกับร่างกายมันปรับบ่ทันได้ ถ้าบางคนสุขภาพบ่ดีอาจจะหน้ามืดวินแหน่จักหน่อยเฉพาะช่วงแรกๆนะคะที่กับร่างกายกำลังปรับตัวนะคะค่ะเอามาลองทดลองกินคีโตมา7มื้อลง2โลนะคะก็ถือว่าลงหลายเด้อค่ะ7มื้อค่ะ คีโตนี่ลงไวก็จริงแต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่น้ำเด้อค่ะช่วงอาทิตย์แรกอาจจะเป็นแค่น้ำที่มันลดน้ำหนักมันลดมันอาจจะยังบ่แม่นไขมันนะคะจนประมาณอาทิตย์ที่2ที่3ไปมันจึงจะเป็นไขมันแล้วมันก็จะค่อยๆค่อยๆค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะคะ ส่วนอาหารที่เอามากินนะคะก็จะมีตามนี้ค่ะเดี๋ยวเอามาขึ้นให้เบิ่งค่ะนี่ค่ะ พวกนี้จะเป็นอาหารที่เอามากินนะคะเราสามารถดัดแปลงได้เลยเพราะว่า ออมม่าเนี่ยเป็นคนอีสานนะคะเป็นคนอีสานแล้วบัดเนี่ย อาหารการกินเนาะค่ะส่วนมากก็จะเป็นผัดก็มีแหน่อยู่ผัดๆมันๆแต่ว่าบางที่คือจั่งว่า ของที่เป็นอาหารพื้นบ้านออกมาน่ะพวกที่เป็นป่นเป็นซุปเป็นแกงอ่อมจั่งซี้เนาะค่ะแกงอ่อมจั่งซี้ก็เป็นแกงอ่อมคีโตนะคะใส่หมูสามชั้นก็จริงแต่ว่าเราจะบ่ใส่ผงชูรสนะคะน้ำปลาร้า น้ำปลาร้านี่ห้ามกินอันที่เป็นน้ำปลาร้าขวดสำเร็จที่ว่าใส่ส้มตำนะคะอันนั้นออกมาจะบ่กินเลยเพราะว่ามันจะมีส่วนผสมของชูรสนะคะผงชูรสหลายค่ะกินบ่ได้ออกมาก็จะใส่เป็น ปลาร้าดิบ ปลาร้าดิบที่มันมีตอนนะคะที่มันมีโตอยู่นำนะคะ นั่นล่ะค่ะออกมาจะกินแบบนั้นเพราะว่าเขาหมักเขาจะใส่แค่เกลือแม่นบ่คะเกลือแต่เขาจะบ่ได้ใส่ผงชูรสนะคะปลาร้าสดที่ปลาร้าที่มีตอนดิบๆอยู่นำนะคะ ค่ะเดี๋ยวเอามาจะเอารูปให้เบิ่งนะคะเอามาอัดไว้อยู่เนาะค่ะว่าก่อนกินเอามาหนักเท่าใดนะคะแล้วก็พอหลังกินไป7มื้อนะคะกินคีโตไป7มื้อน้ำหนักออกมาเหลือเท่าใดนะคะไปเบิ่งกันเลยค่ะ
นี่ค่ะ
68.9 เนาะค่ะ นี่ค่ะ ครบ 7 มื้อแล้วนะคะในการกินคีโตแล้วค่ะ ออมม่าก็จะมาชั่งนะคะ นี่จะชั่งนะคะ นี่เบิ่งเลยค่ะ ขยับมาเลยลูก ขยับมาใกล้ๆค่ะ มาดูพร้อมกันนะคะ กี่กิโลลูก
ไม่รู้
66.9 เนาะค่ะ ค่ะ นั่นล่ะค่ะ ที่ออมม่าชั่งให้เบิ่งนะคะ ชั่งก่อนกินนะคะ ออมม่าก็ได้หนัก 68.9 เนาะค่ะ แล้วออมม่ากินไป 7 มื้อนะคะ ก็ลดลงไป 2 กิโล ก็คือเหลือ 66.69 กิโลค่ะ ลงไป 2 กิโลค่ะ นั่นล่ะค่ะ ตามที่เห็นนั่นล่ะค่ะ ก็ถือว่าลงไวอยู่ค่ะ ค่ะ ก่อนออมม่าจะไปนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนนะคะที่เข้ามาเบิ่งนะคะ มากดไลค์กดติดตามออมม่านะคะ ออมม่าก็ขอบคุณหลายๆนะคะ แต่ว่าอย่าลืมนะคะ ผู้ใดที่ยังบ่ทันได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ กดติดตามกดถูกใจนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ออมม่านะคะ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ออมม่าก็จะทยอยลงคลิปต่อๆไปให้เรื่อยๆนะคะ ค่ะ มื้อนี้นะคะ ออมม่าก็ไปกันนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย